12 สมุนไพรที่ผู้ป่วยโรคไตควรระวังครับ มีหลายท่านนะครับ เรียกว่าเป็นขาประจำสมุนไพรครับ ชื่นชอบสมุนไพรนะครับ สมุนไพรไทยก็ดีนะครับ แต่เมื่อผู้ป่วยโรคไตนะครับ ทานสมุนไพรเหล่านี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากมีความเข้มข้นเกินไป มีสมุนไพรไหนนะครับ เรามาดูกันครับ 1. เห็ดหลินจือ 2. ปอกระบิด 3. มะม่วงหาวมะนาวโห่ 4. มะเฟือง 5. หญ้าหนวดแมว 6. ลูกยอ 7. หญ้าไผ่น้ำ 8. เถาวัลเปรียง 9. ลูกเนียง 10. ป๋วยเล้ง 11. ตะลิงปิง 12. ไคร้เครือ หลายท่านนะครับ เรียกว่าเคยได้ยินนะครับว่าสมุนไพรนี้มันดีต่อสุขภาพนะครับ แต่เนื่องจากการเป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ สมุนไพรเหล่านี้อาจจะมีความเข้มข้นเกินไป แล้วบางสมุนไพรนะครับ อาจจะต้องมีการขับส่วนเกินนะครับ ผ่านทางไตนะครับ สมุนไพรมันดี แต่ผู้ป่วยโรคไตเป็นโรคหนึ่งที่มีความบอบบางละเอียดอ่อนต่อสมุนไพรหลายประเภทนะครับ สมุนไพรเหล่านี้ที่แนะนำนะครับ 12 สมุนไพรนี้ยังไงให้ลดเลี่ยงก่อนนะครับ การทานสมุนไพรเหล่านี้อาจจะกระตุ้นการเสื่อมของไตได้เร็วขึ้น ยังไงลองเลี่ยงไว้ก่อนแล้วจะปลอดภัยครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน 45 สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต 15 สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ 5 สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ